นี่ไง วันนี้แม่เขาก็ฝากสั่งน้ำเซเว่นอีกแล้ว ผมก็สั่งด้วยนะฮะ คราวนี้ปกติผมไม่สั่งนะ แต่นั่นแหละ ไปซื้อน้ำที่เซเว่น นี่นะฮะ ห้าแก้ว โอ้ย นี่ก็เดี๋ยวกำลังจะเดินกลับร้านแล้ว ต้องรีบเดินนะฮะ เพราะว่าอีเฮียแม่งโคตรหนักเลยจ้า สวัสดีฮะ วันนี้วันเสาร์ที่ เอ่อ เสาร์ที่หนึ่งนะฮะ หนึ่งกันยายนนะฮะ เออ ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะฮะ ก็ เอ่อ นี่อาจจะสงสัยนะครับว่าผมขึ้นมาทำ ผมขึ้นมาข้างบนทำไมนะฮะ มันยังกลางวันอยู่เลย มึงไม่ลง มึงไม่ทำงานข้างล่างเหรอ เอ่อ พอดีวิชาที่ผมเรียนเขาสั่งงานกลุ่มนะฮะ แล้วเพื่อนเขา แล้วเพื่อนในกลุ่มที่ผมอยู่อะเขานัดคุยงานกันไง ก็ เลยไอ้เหี้ยกระดุมหลุด เดี๋ยวค่อยติด <laughs> เดี๋ยวก็เลยขึ้นมานี่ก่อนนะฮะ วันนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะอยู่แล้ว วันศุกร์ไง พวกนักศึกษาเขาก็ตอนบ่ายเขาก็รอรถตู้กลับบ้านกันเนาะ เออ นั่นแหละ นี่ก็น้ำไปซื้อมาแล้วนะฮะ ออคาเฟ่ได้ วันนี้สั่งช็อกโกแลตเย็นมาก็เดี๋ยวลองชิมดูนะฮะว่าเป็นเป็นไง เออ เออ เซเว่นนี่มันมีไอ้นี่ไอ้นี่ใหม่แล้วในตอนช่วงเนี้ยมัน สะสมสแตมป์นะฮะ สะสมสแตมป์ ผมเห็นว่ามันไม่ได้สะสมมาตั้งนานแล้วนะ เออ เขาสมัยก่อนอะสะเห็นมีสแตมป์ให้สะสมบ่อยมากเลย แต่ว่าช่วงช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะ มันมันน่าจะไม่ได้ทำตอนช่วงโควิดนะฮะ แต่ก็กลับมาแล้วนะฮะ การสะสมสแตมป์นะฮะ มันมีให้เลือก มันมีให้ไอ้นี่เลยนะ แบบมันมีให้ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมีสมาชิกมี all member อะไรแบบเนี้ย เขาจะให้สะสมเป็น M สแตมป์ก็ได้นะฮะ หมายถึงแบบสแตมป์ สแตมป์ออนไลน์ <laughs> เรียก เรียกอย่างนั้นถูกไหมวะ มันเป็นสแตมป์ เอ่อ แบบ แบบ มัน มันจะอยู่ในแอปอะ มัน มัน มันจะ มันต้องมาแปะเองนะ แต่ว่าถ้า ถ้าเกิดอย่างนั้นมันจะเรียกว่าสแตมป์ได้ไงนะ ถ้าเกิดไม่แกะแล้วก็แปะเข้าไปแบบนี้นะฮะ มันจะเรียกว่าสแตมป์ได้ยังไงนะฮะ ผม ผมสะสมแบบ แบบเป็นสแตมป์จริงๆดีกว่านะฮะ เพราะว่า <laughs> ผมอยากติด ผมชอบ <laughs> ผมชอบแปะๆแบบนี้แหละ เออ ไม่รู้ว่าจะเอาไปแลกอะไรหรือเปล่า เพราะมันมีอะไรบ้างวะ เออ มีเนี่ย มีให้เลือกหลายอย่างนะ ผม อ่ะ น่าจะสนใจโต๊ะอยู่มั้งไม่รู้เหมือนกันก็ แต่ไม่รู้จะเก็บทันแล้วนะ มัน เออ สแตมป์นี่เห็นบอกว่ามันจะเลิก มันจะเลิกให้ตอน ไอ้โปรโมชั่นสแตมป์เนี่ย มัน มันจะเลิกตอนเดือน เดือน เดือนพฤษภาคม พฤศจิกายนเนาะ เออ เออ ก็นั่นแหละ ไม่รู้ว่า จะเก็บได้ทัน เจ็ดร้อยบาทหรือเปล่า <laughs> ถ้าเกิดไม่นั่นก็เดี๋ยวก็เอาหมอนก็ได้จริงๆอ่ะ เออ ไหนๆก็ เก็บเก็บมาแล้วก็นั่นแหละฮะ <laughs> เอ้ย นะ อ้อ แล้วก็นั่นแหละ เดี๋ยวลองชิม ไอ้ช็อกโกแลตดูรสชาติเป็นไง อร่อย อร่อยดี เออ อร่อยนะ เออเออเออว่าแต่เออเมื่อวานเนี่ยพอพูดพูดถึงนึกถึงเรื่องไอ้ออคาเฟ่อะไรแบบเนี้ยผมนึกอะไรได้อย่างนึงแล้วพอผมไปสังเกตไอ้โลโก้เนี่ยโลโก้เนี่ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปนะสมัยก่อนโลโก้มันไม่เป็นแบบนี้นะฮะสมัยก่อนโลโก้มันจะ แตกต่างแบบนี้นะฮะสมัยก่อนตัว S เนี่ยตัว S ไม่ใช่ตัว S ตัว L เนี่ยมันจะหันไปอีกด้านหนึ่งนะฮะผมผมน่าจะเอาขึ้นมาโชว์บนหน้าจอตรงนะเออมึงถ้า ผมผมรู้นะฮะว่าเขาเปลี่ยนเพราะว่าอะไรนะฮะเพราะโลโก้เก่าเนี่ยตัวตัวตัว L ที่มันยึกยือไปในด้านแบบนั้นนะมันดูเหมือนตัว S นะฮะแล้วลองอ่านดูที A S S นะฮะ S Cafe นะฮะคาเฟ่ตูดนะ เออมันความหมายเปลี่ยนไปเลยนะฮะไม่ใช่คาเฟ่ขายน้ำเป็นคาเฟ่ขายบริการมากกว่านะฮะอย่างนั้นนะ <laughs> อีเหี้ย เล่นอะไรกูนะแบบมันนึกได้กันสมัยก่อนผมเคยไปดูวิดีโอดูวิดีโอแบบในฝรั่งทำนะเขามันมัน วิดีโอเกี่ยวกับว่า ว่าเกี่ยวกับโลโก้ที่มันสามารถที่มันอ่านได้อ่านอ่านเป็นอย่างอื่นได้อะแบบที่มันดีไซน์มันมาแปลกๆนะฮะแบบเนี้ยแล้วไอ้ All Cafe มันก็ไม่โผล่อย่างเงี้ยผมก็เลยจำได้นะฮะ Ass Cafe นะฮะ <laughs> เอ้ยก็ดีแล้วนะที่เขาเปลี่ยนแต่ผมว่าโลโก้เก่าตลกกว่านะจริงๆ ก็เมื่อกี้ก็ไปกินสเต็กมานะฮะสเต็กร้านเดิมสเต็กพี่อูนะฮะเออก็ สั่งสเต็กปลาดอลลี่มานะตอนก็จะสั่งหมูอบชีสนะแต่หมูกับไก่เขาหมดนะฮะลูกค้าร้านเขาเยอะนะฮะอืมสเต็กร้านนี้ลูกค้าเยอะตลอดเลยเพราะเขาเปิดแค่ตอนเย็นนะฮะก็ตอนเย็นก็เลยลูกค้าเต็มร้านเลยนะฮะ นั่นแหละบางทีก็เลย <laughs> ไม่มีหมูไม่มีไก่นะฮะมีแต่ปลาแต่กินไปก็อร่อยนะกินกับซอสบาร์บีคิวที่สั่งมาแต่ซอสบาร์บีคิวร้านนั้นมันอร่อยไงเออผมไปผมต้องสั่งซอสบาร์บีคิวมาด้วยนะฮะเพราะว่าไม่ต้องสั่งสองถ้วยนะครับเพราะถ้วยเดียวมันไม่พอนะจริงๆเออเพราะว่าผมสั่งไส้กรอกมาจิ้มกับซอสบาร์บีคิวด้วยไงเดี๋ยวเดี๋ยวมันจิ้มไม่พอนะฮะน้ำจิ้มหมดก่อนสเต็กหมดไอ้เหี้ยแมวเลยนะฮะอยากมีสเต็กอยากมีน้ำจิ้มไม่เท่ากับสเต็กนะฮะแต่นั่นแหละ เมื่อวันก่อนผมบอกใช่ว่าผมดูใน ไลน์ แมน ไม่ใช่ดูใน Grab มันบอกว่าร้านสเต็กนี้มันเปิดอ่าเปิดแค่วันพุธพฤหัสศุกร์นะฮะไม่ใช่ฮะมันปิดแค่วันเสาร์นะฮะผมแล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมอาทิตย์นี้วันอาทิตย์เมื่ออาทิตย์นี้ผมไปเมื่อวันจันทร์อังคารแต่ร้านมันไม่เปิดนะสงสัยแบบเขาไปไหนมั้งไม่รู้กันนะก็นั่นแหละสรุปสรุปจริงๆแล้วร้านสเต็กพี่อูปิดแค่วันเสาร์นะฮะเออ ในไลน์แมนในใน Grab โกหกกูนะฮะหรือหรือเขาตั้งไว้แบบนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่นั่นแหละเอออืม ก็เออ นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าจะไปกินบ่อยขนาดไหนนะแต่มัน แบบถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะกินอะไรก็ไปกินสเต็กร้านนะคือมันคือมันได้เยอะไงแล้วมันแล้วมันถูกด้วยไงเออราคามันไม่ได้แพงอะไรมากก็เลยเออนั่นแหละ อาจจะไปกินสเต็กร้านนี้บ่อยๆนะแต่นั่นแหละฮะอืมนอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะเออเมื่อกี้ซื้อทอดพริกเล็กโตะมาสองกระป๋องนะฮะผมเดินไปเซเว่นไงก็ซื้อข้าวพริกเล็กโตะไปมันจริงๆจะซื้อชาโอชิหรืออะไรแหละแต่ว่าผมหยิบไอ้นี่มาเพราะมันได้มันถ้าเกิดซื้อไอ้นี่สองกระป๋องมันได้สแตมป์สแตมป์สามบาทสองดวงนะฮะก็เลย <laughs> ได้ซื้อซื้อมานะฮะมันก็แหละอร่อยดีนะนั่นแหละฮะผมซื้อมาเพื่อสะสมสแตมป์แต่มันก็ทำให้ผมได้ลองลองชิมน้ำที่ไม่เคยดื่มมาก่อนด้วยนะฮะแต่ <laughs> อะไรแล้วพอละเมื่อนี่ผมจะไปอาบน้ำนอนแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ยังต้องทำงานต่อไปนะฮะวันนี้ก็วันนี้วันนี้ก็ไม่ได้ทำงานอะไรเยอะมากนะก็แบบไปทำงานแล้วตอนตอนบ่ายก็ขึ้นมาคุยงานยันยันมืดอะไม่ได้ลงมาทำงานต่อนะฮะเพราะว่ามันมีงานตัดต่อวิดีโอไงก็ต้องคุยอะไรเยอะต้องเขียนสคริปต์ต้องอะไรนะฮะก็นั่นแหละเออวันนี้ลูกวันนี้ลูกค้ามันก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่มั้งแม่ก็ไม่ได้ขึ้นมาเรียกไงแสดงว่าไม่ลูกค้าไม่ได้เต็มร้านละร้านเลยมากวันศุกร์มันก็เป็นอย่างนี้แล้วนะเออนั่นแหละฮะ เดี๋ยวผมไปคลิปละนี่เดี๋ยวผมจะอาบน้ำอาบน้ำนะให้เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับเดี๋ยวนะ กูเดินออกมาหน้าห้องแล้วกูเห็นแสงอะไรไม่รู้อยู่ตรงข้ามห้องอะไรวะนะ เดี๋ยว ไอ้เหี้ยกูสงสัยเลยเขาจอดรถอะไรอยู่หน้าหน้าร้านวะเนี่ย มันคืออะไรจ๊ะ อะไรอ่ะ อ๋อ รถทัวร์สองชั้นไอ้เหี้ยแสงมาแบบนี้กูนึกว่าใครมา ใครมาจ่อแสงอะไรนึกว่าตำรวจมาจอดหรือว่าแม่ง ยู เอฟ โอ มาจอดอะไรอย่างงี้ไอ้เหี้ยตกใจหมดไม่มีอะไรนะ <laughs> เอ้ยไปอาบน้ำนอนแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยอย่าทำกูตกใจสิ